ของดีที่อยากบอกต่อในตอนนี้ตัวนี้เลยเมจิเซรั่มอัญชันและมาสคาร่าเก็บผม ใครไม่มี สอง ตัวนี้ถือว่าพลาดมาก ตัวนี้เป็นเมจิมาสคาร่าสีใส
ใช้
ปัดบำรุงขนตาเป็นคนที่มีขนตาสั้นมากและอยากขนตายาวก็เลยจัดตัวนี้มาเลยมีสารสกัดบำรุงจากอัญชันออร์แกนิกเด็กก็สามารถใช้ได้นะ
เรา เขา
ตัวนี้เขาจะเป็นสีใสนะคะทุกคน คือปัดแล้วไม่เลอะเทอะเลย นอกจากจะปัดได้ทั้งขนตาแล้วยังปัดคิ้วได้อีกนะ ใช้ปัดคิ้วให้ตั้งอุยสวยๆพร้อมบำรุงในตัวกันได้เลยตัวนี้เขามีสารสกัดที่ช่วยบำรุงขนตาให้แข็งแรงไวขึ้นไม่ว่าจะเป็นชัน
คือ ยาว อัน
รากชะเอม ผักบุ้งทะเล ส่วนตัวนี้จะเป็นมาสคาร่าเก็บไรผม จะบอกว่าตัวนี้ใช้ง่ายมาก ใช้เก็บไรผมให้เรียบร้อยไม่ชี้ฟู สามารถใช้แทนสเปรย์ได้เลย เพราะตัวนี้ใช้ซ้ำได้เหนียวเหนอะหนะ
ไม่
มีสารป้องกันแบคทีเรียและเชื้อราต่างๆมีสารสกัดจากอัญชัน
มี
โสม และรากชะเอมสารสกัดจากออร์แกนิกทั้งนั้นเลยมันดีขนาดเนี้ยไม่มีไม่ได้แล้วจบคลิปนี้ไปสามารถสั่งซื้อกันได้เลย
เป็น คือ ปะ